สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ของวงการแฟชั่นในเกม Ragnarok Online นะครับมา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยว่ามันเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวงการแฟชั่นนะครับ จนมากลายเป็นแฟชั่นแบบในทุกวันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปของช่องครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับแฟชั่นในที่นี้เนี่ยที่เราพูดถึงกันนะครับ คือแฟชั่นในส่วนของหัว หูและปากนะครับ เพราะว่าของสามส่วนเนี่ยเวลาใส่อะมันเห็นมันเห็นครับว่าเราใส่อะไร มันเลยกลายเป็นแฟชั่น แต่ของอย่างอื่นอย่างเช่นพวกเสื้อรองเท้ามัฟพวกนี้เครื่องประดับอย่างเงี้ยมันใส่แล้วมันไม่เห็นนะครับ ดังนั้นพวกนี้จะไม่นับเป็นแฟชั่นนะ เอาละก็ก่อนอื่นเลยนะครับในยุคที่เกมเปิดแรกๆเนี่ยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยมันก็มีตัวเลือกน้อย ไม่ว่าจะเป็น map น้อย มอนน้อย dungeon น้อย quest ทำหมวกก็น้อย และแน่นอนว่าไม่มี cash shop ทุกอย่างคุณจะต้องเล่นเอง หาเอง drop เอง craft เอง ดังนั้นตัวเลือกของมันเนี่ยจะน้อยมากนะครับ และแน่นอนว่าแฟชั่นเริ่มต้นของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ ก็คือของจาก เอ็น พี ซี ขายในร้านโง่ๆเลย หมวก cap หมวก hat หมวก bandana แว่นดำ แว่นใส ผ้าปิดปาก หรือแบบหนวดขาว อ่า พวกนี้ครับ ซื้อจาก เอ็น พี ซี ซื้อปุ๊บใส่ปั๊บ โอ้โห หมวกแฟชั่น เป็นไงล่ะการแต่งตัวของเรา มันไม่มีใครเหมือนเราเลย เสร็จแล้วเนี่ย พอเกมเปิดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แน่นอนตั้งแต่วันแรกเลยแหละ มันก็มี monster อ่อนๆ ที่มีโอกาส drop item ส่วนแฟชั่น ด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่ ก็ไปแห่กันมาครับ แห่กันล่า อาจบางคนอาจจะไม่ได้ล่าหรอก บางคนอาจจะแค่เก็บเวลแล้วมัน drop มาก็เอามาใส่ มันก็จะมีอย่างเช่นพวกหมวกไข่ หนวดตั๊กแตนสีเขียว โบสีม่วงจากค้างคาว หมวกออก อ่า อะไรพวกนี้นะครับ บางคนก็อาจจะไปตีแล้วแบบ เฮ้ย เจอ mini boss ว่ะ มัน drop หมวกคาวบอยมาให้ ไปตีวอลคอล ไปตีวากาบอล เอ้ย ได้หมวกคาวบอยมา ได้นู่นได้นี่ บางคนก็ เฮ้ย แว่นดำแว่นใสแบบแม่งไม่เท่เลยว่ะ ไปล่าดีกว่า ไปล่าหมู หมูป่าซาเวจ เพื่อ drop แว่นแองเจิลการ์เซตอะไรพวกนี้ แล้วถามว่าของพวกนี้เนี่ยมันสวยไหม แน่นอนครับ มันไม่สวยหรอก แต่ว่าทำไมคนถึงไปหามาใส่กัน คือคนอยากใส่ เพราะเราอยากแตกต่าง เราไม่อยากเหมือนใคร เราอยากจะโดดเด่น เราอยากจะแบบเฮ้ยเดินมาเนี่ย คนสิบคนเนี่ย คนเนี้ยแม่งเด่นสุดแล้ว อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหมวกอะไรก็ตามที่มัน drop ง่ายๆมีใส่ก่อนใส่ไปก่อนเลย อยากโดดเด่น อยากเป็นคนแรกๆ อยากไม่เหมือนใคร อ่า พวกหมวกดอกไม้ fancy flower sunflower หมวกขี้ หน้ากากกอบลิน บุหรี่ อ่า พวกนี้ drop อะไรมาใส่ให้หมด ขอให้มันแตกต่างไปก่อน ไม่อยากเหมือนใคร ไม่อยากซ้ำ แล้วพอผ่านไปสักพักเนี่ยก็เริ่มมีพวกหนังสือเกมนะครับ บทสรุปการทำ quest ต่างๆ quest หมวก quest ได้ของ quest นู่น quest นี่ น้ำผลไม้อะไรพวกเนี้ยอ่ะ แล้วก็คนที่เคยไปเล่นเซิร์ฟอื่นมาก่อน เซิร์ฟอินเตอร์ เซิร์ฟเกาหลีเขาก็เอ้ย มันมีหมวกทำหมวกนะ นี่นี่นี่อ่ะ คนก็ อยากเท่ อยากแตกต่างไปทำครับ หมวกฟาง หมวกบันนี่ มีดปักหัว หน้ากากโอเปร่า และอื่นๆอีกมากมาย พอคนเห็นว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันใส่หมวกนี้แล้วมันเท่แบบหมวกฟางอย่างเท่เลย แห่กันทำเลยครับทีนี้ ทั้งเซิร์ฟแห่กันใส่หมวกฟาง คือจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคนที่ใส่หมวกฟางกับหน้ากากโอเปร่าเนี่ยเยอะมากแบบว่า เรียกได้ว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนแบบ เอ้ย คุณสร้างตัวละครในเกม Ragnarok อ่ะ คุณจะโดน เอ็น พี ซี ยัดเยียดหมวกฟางกับหน้ากากโอเปร่ามาให้คุณ <laughs> คือแบบเยอะขนาดนั้นเลย แบบโอ้โห มันเยอะมากๆ เดินมาไหนมันก็เจอคนใส่หมวกฟาง แล้วพอถัดจากนั้นมาเนี่ย ก็ นิตยสารนะเนาะนิตยสารเกม ro มันก็แบบว่าเริ่มนำเสนอ ไอเทมที่เหมาะกับตัวละครอาชีพนี้ status สายนี้ควรจะใส่อันนี้ อ่า อย่างเช่น เฮ้ย ใครใส่หมวกฟางเนี่ย เป็นแบบตัวละครที่เหมาะกับ AGI นี่เลยแอดใส่หมวกฟาง ทีนี้แหละ แฟชั่นแอดหมวกฟางแว่นโอเปร่านี่มาเต็มเลยครับ ฮันเนี่ยก็ต้องใส่หมวกแอปเปิลใส่แว่น Dex เฮ้ยเนี่ยหูยค่า Dex เพิ่มเยอะมากเหมาะกับการใส่อาชีพฮันสุดๆ Knight มันก็ต้องใส่ helm หูเงือกปากเหล็ก เพราะว่ามันได้ค่า Def เยอะ และเป็นไอเทม Exclusive ที่ใส่ได้แค่ Knight อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาชีพที่แบบเฮ้ยไม่ได้ต้องการ status พิเศษเลย อย่างเช่นเฮ้ยผมเป็นอโคครับ ผมเป็น Priest ครับ ถามว่าอยากได้ Int ไหมก็ไม่ อยากได้ Dex ไหมก็ไม่ ใส่หมวกอะไรก็ได้ เขาก็แนะนำหมวกแบบ ใส่หมวกนี้สิ ใส่ได้แค่อาชีพนี้อาชีพเดียวนะ หมวก Nurse Cap มันก็กลายเป็นแบบ เอ้ย หมวก Nurse Cap เนี่ยมันเป็นของที่ใส่ได้เฉพาะอาชีพ เฮ้ย มันเหมาะมากเลยนะ หรือไม่ก็ใส่หมวกพระ อ่า หมวกพระโง่ๆเลยเนี่ย ใครที่เล่นพระมันต้องเคยซื้อ ผมก็เคยซื้อมาใส่ แล้วก็เคย drop แบบรูมาด้วย ก็เลยกลายเป็นภาพจำแฟชั่น ภาพจำแฟชั่นคืออะไร ภาพจำแฟชั่นประจำอาชีพ นึกถึงฮันหมวกแอปเปิล อ่า แอปเปิลอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแอปเปิลหูเอลปากดอก เอ้ยอันนี้แม่งแต่งหรูฮันคนนี้หรูมาก ของแพง หรือแบบ เฮ้ย นึกถึง Knight ว่ะ หมวก helm หูเงือกปากเหล็กมันต้องมาละ นึกถึงแอดปุ๊บ หมวกฟางโอเปร่ามาเลย อ่า นึกถึงอะโคปุ๊บ Nurse Cap มาก่อน อย่างอื่นช่างมัน นี่แหละครับ กลายเป็นภาพจำประจำอาชีพ มันก็เปลี่ยนยุคจากการแบบ เฮ้ย อยากเท่ อยากใส่อยู่คนเดียว อยาก unique ไม่อยากเหมือนใครเนี่ย มันกลายเป็นว่า เฮ้ย เนี่ย มันใส่แบบเนี้ยมันเหมือนไอดอล เฮ้ย ใส่แบบเนี้ยแม่งเหมือนภาพตัวอย่างในเกมเลย ใครแตกแถวไม่ใส่แบบนี้เนี่ย ถือว่าคุณไม่ได้เล่นอาชีพนั้น อย่ามาคุยกับเรา อะไรแบบนี้ กลายเป็นแก๊งชุดแฟชั่นอาชีพ เหมือนแบบว่า เอ้ย คุณเปลี่ยนอะโคมาคุณใส่ชุดขาวอะแน่นอนครับ นอกจากคุณเปลี่ยนอะโคใส่ชุดขาวแล้วเนี่ย เอ็น พี ซี มันแถมหมวก Nurse Cap มาให้คุณด้วย คุณไม่ใส่ คุณไม่ได้เล่นอะโค อะไรแบบนี้ ตัวอย่างในเรื่องนี้ก็มีอีกง่ายๆนะครับ อย่างเช่นในนิตยสารนะ มันก็จะมีแบบว่าพวกบรรณาธิการคนเขียนบทความนู่นนี่นั่นที่ทำคอนเทนต์ลงหนังสือใช่ไหม มันก็มีคุณคอปเตอร์ครับ เขาก็เล่นแอดนี่แหละ แต่แอดเขาเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกฟางกับแว่นโอเปร่านะ แอดเขาใส่อะไรรู้ไหม เขาใส่หมวกคอปเตอร์ เสร็จแล้วก็ใส่หน้ากากกันแก๊สพิษครับ เอามาทำบทความในนิตยสาร นั่นแหละครับ หลังจากหนังสือเล่มนั้นออกประมาณวันสองวันครับ ปรากฏว่าเจอแอดใส่หมวกหัวคอปเตอร์เต็มมอเลยแบบโอ้โหหมวกคอปเตอร์มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เออหน้ากากแก๊สพิษก็หายากอยู่แล้วก็เลยมีน้อยคนที่จะใส่ แต่หมวกคอปเตอร์นี่เห็นเกลื่อนเลย แต่แล้วทีนี้พอเปิดไปเรื่อยๆครับ เลเวลตัวละครเนี่ยมันก็สูงขึ้น ผู้เล่นก็เริ่มสู้มอนเก่งๆไหว เริ่มตีบอสไหว เริ่มมีการล่าบอสเกิดขึ้น เริ่มรู้ว่าในเกมนี้มันมีบอสว่ะ บอสมีโอกาส drop ของอันนี้ อันนี้ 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 ก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนเทรนด์กันอีกครั้งครับ Knight เนี่ยก็ไปใส่ Bone Helm อุ้ย Glass Helm อัปเดตเข้า นี่ไอ้นี่มัน drop Bone Helm นะ Knight ต้องใส่ Bone Helm เท่านั้น ใครไม่ใส่ Bone Helm นี่แบบหือใครไปใส่ helm แล้วเล่น Knight นะ ถือว่าเป็น Knight ที่จนมาก ต้องใส่ Bone Helm ครับ คุณจะเป็น Knight ที่รวยหรูแพงและเท่เป็นผู้นำแฟชั่น หมวกสุดหรูสมัยนั้นก็แบบปาโฟ คาว เทียร่า คอแซ บอยแคปไปอะไรพวกนี้ใช่ไหม และยิ่งเกมเปิดนานขึ้นไปเรื่อยๆครับ แฟชั่นเนี่ยมันก็เริ่มหลากหลายมากขึ้น ทั้งแบบว่าเอ้ยอัปเดต patch ใหม่ มีมอนใหม่ๆมาหมวกใหม่มันก็ drop เพิ่ม มี quest ทำหมวกอันใหม่ๆ แบบวิ Sunday Hat Solar Helm Valkyrie Helm เบเล่ฟ้านู่นนี่นั่นอ่ากิจกรรมใหม่ๆเอ้ยกิจกรรมปีใหม่หมวกซานต้า กิจกรรมครบรอบใส่หมวกปาร์ตี้ กิจกรรมปิ้งย่างก็แจกของปิ้งย่าง ครบรอบ ห้า ปีคุณได้ตุ๊กตาโดเกบิอ่าสิบปีได้คาวที่เป็นกิจกรรมพิเศษอะไรแบบนี้ แล้วยิ่งช่วงกิจกรรมเนี่ยทุกคนก็ต้องมาใส่เพื่อความอินด้วยนะครับ คือผมจำได้เลยว่าปีแรกเนี่ย ปีแรกที่มีกิจกรรมคริสต์มาสเลยนะ ไม่ว่าทุกคนตอนนั้นจะใส่หมวกอะไรมาครับ สุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องมาใส่หมวกซานต้าเพื่อคุมโทน คือในเมืองทั้งเมืองเนี่ยแม่งใส่หมวกซานต้าหมดเลยแบบเก็บเวลทุกคนแม่งใส่หมวกซานต้าหมดเลย ก็เลยแบบเพื่อความอินอะเราต้องเปลี่ยนตามเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่แฟชั่นนะครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม patch ที่เพิ่มขึ้นตามของใหม่ที่เข้ามาเนี่ย หมวกแฟชั่นภาพจำเนี่ยก็เริ่มล้มหายตายจากไปแล้วครับ เอ้ยฮันใส่หมวกแอปเปิลเหรอ ไม่ละฮันไม่ไม่ได้ใส่หมวกแอปเปิลฮันอยากจะใส่หมวกอะไรก็ใส่ได้ แต่แค่หมวกแอปเปิลมันเพิ่ม dex เยอะสุดอยากยิงแรงก็ใส่ เฮ้ยแอดใส่หมวกฟาง เอ้ยไม่ละแอดใส่หมวกฟางมันไม่ได้เป็นของที่ต้องใส่ขนาดนั้น เอจีจากหมวกฟางก็ให้นิดเดียวไปใส่หมวกนู้นหมวกนี้ดีกว่า บางคนก็ใส่ตามชอบ แล้วก็ด้วยความที่มีแฟชั่นแบบใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็เริ่มต้น episode ใหม่ของแฟชั่น เอ้ย สมัยก่อนเนี่ยเรามีแบบเอ้ยหมวกแองใช่ไหมหูเอว ดอกคาบอย่างนี้ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับ แบบเอ้ยหมวกแองธรรมดาเหรออุ้ย ไม่ละเดี๋ยวนี้แฟชั่นใหม่ใส่หมวกแองดำเอ้ยหูเอลเหรอครับเอ้ยเรามีหูแองขาวหูแองดำนะหรือแบบมีแก้มแดงก็มีนะเอ้ยดอกคาบอย่างนั้นเหรอเอ้ยตอนนี้มันต้องขนมปังคาบแล้วอะไรแบบนี้โดนัทคาบอะไรพวกนี้อ่า ก็เปลี่ยนแฟชั่นไปเรื่อยๆก็ในยุคนี้นะครับยังคงเป็นยุคที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย บางคนก็เลือกที่จะใส่แฟชั่นเพราะว่าตัวหมวกที่เพิ่ม stat เนี่ยมันก็เพิ่มอะไรไม่ได้มากมายขนาดนั้นใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันในขณะที่บางคนที่เป็นโปรเกมเมอร์จริงจังเนี่ยก็จะต้องใส่หมวกเพื่อเอา status ฉันจะต้องยิงแรงที่สุดได้ stat ที่ the best ที่สุดเท่านั้นจะต้องใส่หมวกเพื่อเอา status เป็นเรื่องปกติมากไม่มีฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูกไม่มีการบูลลี่กันเกิดขึ้นระหว่างผู้เล่นสองประเภทนี้นะครับ แล้วก็ หมวกบางใบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สวยมากอาจจะดูธรรมดาเลยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับบางใบแต่ด้วยความที่มันหายากมีกระบวนการทำ quest ที่ยาก drop ยากของ craft หายากหรือว่าหาคนที่จะใส่ได้ยากก็ตามหรืออาจจะได้จากกิจกรรมพิเศษที่หาได้ยากอ่ะ แล้วเมื่อคุณใส่ไปนั่งในเมืองมอลล็อกนะครับก็จะมีคนเดินเข้ามาทักคุณว่าเฮ้ยใส่หมวกอะไรอ่ะทำไมมันสวยจังเลยรบกวนโยนลงพื้นหน่อยครับเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปเอาไปทำรูปกิวนะอะไรพวกนี้ แล้วถึงแม้ว่าจะบอกว่าเอ้ยพวกโปรเกมเมอร์กับพวกสายแฟชั่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวหรืออะไรกันมากก็มีแนวทางเป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะครับแต่ต้องยอมรับเลยว่าสมัยนั้นเนี่ย สาย guild war ถ้าไม่ใช่คนที่ทำ damage แต่เป็นคนที่ทำเพื่อความถึกของตัวเองเนี่ยเขาก็จะใส่พวกแบบกันกึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหมวกใช่ไหมมันมีหมวกอะไรบ้าง มันมีหมวกขี้ใช่ไหมไม่ใส่ครับไม่เท่มีหมวกเบเล่สีเขียว drop จากราเชลไม่ใส่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เท่เอาหมวกเขียวไปทำหมวกเบเล่ฟ้าเพื่อผลการกึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมแต่ความเท่มันเพิ่มขึ้นเดินอยู่ใน guild war เนี่ยไอเนี่ยหัวฟ้าแม่งเท่มากวิ่งเข้าไปโบมันก่อนเลยอะไรเงี้ยและเว็บไซต์ยอดนิยมในยุคนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่เว็บคำนวณ status การอัพ skill หรือ guide skill ด้วยแต่มันเป็นเว็บแต่งตัวด้วยไอเทมในเกม ro ครับเว็บนี้เนี่ยมียอดเข้าใช้งานที่ถล่มทลายมากกว่าเว็บอื่นเยอะมากๆผมบอกเลยและแล้วนะครับวงการแฟชั่นในยุคเก่าเนี่ยก็ล่มสลายอย่างสมบูรณ์ครับเมื่อทางเอเชียซอฟนะครับได้เปลี่ยนรูปแบบของการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Ragnarok เนี่ยจากการแบบเอ้ยเปิดเก็บตังค์ให้เป็นเอ้ยเปิดเซิร์ฟใหม่เป็นเซิร์ฟฟรีใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้เลยแต่เพิ่ม cash shop เข้ามา ไอเทมทุกอย่างที่มี drop ในเกมก็ถูกยัดลงมาใน cash shop ครับไม่ว่าจะเป็นเอ้ยจูปกติเนี่ยมันมีสองรูนะถ้า drop มามันจะได้สามรูถ้าไป drop จากมอนอย่างแอสคอร์สอย่างเงี้ยคุณจะได้สี่รู เอาไปเลยใน cash shop มีหมดเอ้ย ดาบคาตาน่าสามรูเอาไปเลยใน cash shop สี่รูมีขายไม่ต้องไปตีเองเอ้ย mace สามรูนี่เลย cash shop mace สี่รูมี dagger สี่รูมีแมงสี่รูก็มีโดยเริ่มต้นตั้งแต่ราคาแปดสิบเก้าบาทจนถึงสามร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบนี่แหละจำไม่ได้ละ หมวกแองคุณสามารถซื้อได้ในราคา สามร้อย ไปสามร้อย หมวกแอป สามร้อย หมวกฟาง สามร้อย โอเปร่า สามร้อย อะไรก็ได้ที่คุณเป็นของ drop จากมอนของที่ต้อง craft ของจาก quest คุณสามารถซื้อ ในคาฟ่าได้เลย ด้วยเงินของคุณ ดังนั้นนะครับผู้เล่นเนี่ยก็ เริ่มสนใจความเก่งมากกว่าความสวยแล้ว เพราะความสวยเนี่ยใครๆมันก็หาได้ สามารถซื้อใน cash shop ได้ ของที่เคยทำยากๆอย่าง Sunday Hat อุ้ย Sunday Hat นี่จำได้เลยว่าต้องใช้ขน Soft Feather แล้ว Soft Feather นี่หายากด้วยความเก่งของมอนระดับบอส แล้วมอนแม่งมีน้อยมากๆ หมวก Soft Feather นี่อาจจะแพงประมาณหมวกปลาโฟคาวคอเซพวกนี้เลยครับ คือแพงแบบแพงเวอร์เลยอะเพราะว่าของมันทำยาก ก็มีขายใน cash shop คนก็เลยแบบไม่สนใจแล้วความสวยเนี่ย เอาความเก่งดีกว่า การใส่ของทุกชิ้นของเราอ่ะต้องได้ status จะต้องเก่งที่สุด จะต้องตีแรงที่สุด เปลี่ยนผ่านยุคของการใส่เพื่อความสวยเนี่ยกลายเป็นการใส่เพื่อความแรง อ่า ตอนนั้นก็มีเริ่มมีหมวก status เข้ามาแล้วแบบใส่หมวกงูครับเพื่อให้ตี double attack ใส่หมวกเปโกะครับเพื่อให้วิ่งไว แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหมวกไหนเนี่ยตอนนั้นเป็น meta เนี่ย คุณก็จะเห็นคนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟใส่หมวกอันเดียวกันหมดเลย อย่างเช่นตอนนั้นมีกิจกรรม อาร์ ดับเบิลยู ซี ใช่ไหม หมวก อาร์ ดับเบิลยู ซี ดำ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ หมวกแมว อาร์ ดับเบิลยู ซี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หมวกเบเล่แดง อาร์ ดับเบิลยู ซี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง พวกนี้คือหมวกระดับ The Best ใช้ใน Guild War ใช้ใน พี วี พี ใช้ในการเก็บเวล เพิ่ม เอ ที เค เยอะที่สุด ประหยัดปั๊มสุด ตีเร็วสุด อะไรก็ว่าไป หมวกสามใบนี้เนี่ยเป็นยอดมงกุฎตอนนั้นเลยครับ ใครเล่นตอนนั้นแล้วไม่ใส่เนี่ยก็คือบุคคลที่อ่อนแอในการ Guild War และ พี วี พี รวมถึงตีไม่เร็วและตีมอนไม่แรงด้วย เพราะว่าเอฟเฟกต์ของการเพิ่ม เอ ที เค และ Attack Speed มาเนี่ยเยอะมากๆ เป็นหมวกที่คุณสมบัติดีสุดแล้วครับ เสร็จแล้วตอนนั้นทาง Gravity ก็มีแบบไอ้เริ่มเอากระเป๋ามาขาย เริ่มเอาปีกมาขาย ไอเทมส่วนมัฟสวมใส่ปุ๊บคุณจะมีกระเป๋างอกออกมา จะมีปีกงอกออกมา แล้วมันดันเป็นไอเทมที่ดีที่สุดในส่วนมัฟตอนนั้นพอดีครับ ก็ทำให้คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยแบบมีปีกมีกระเป๋างอกมาจากหลังเหมือนกับสร้างตัวละครแล้ว เอ็น พี ซี ยัดกระเป๋ากับปีกมาให้คุณ แล้วก็แถมหมวกอีกสามใบมาให้ ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟใส่ของเหมือนกันหมดเลย วงการแฟชั่นก็จะถูกแช่แข็งแบบนี้ไปพักใหญ่เลยครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็มาถึงการเปลี่ยนแปลง ช่อง costume เราสามารถที่จะใส่ costume เพื่อปกปิดไอเทมสวมใส่ของเราที่เป็นของจริงได้ แน่นอนครับด้วยสไตล์การขายของ Airsoft คือการขายแบบคลาสสิกเลยนะ เอา costume ยัดลงไปขายใน cash shop ชิ้นละสามร้อยบาท ใครอยากได้ดึงเลยสามร้อยพอ แต่ก็มีช่วงหลังๆนะครับที่แบบว่าวงการเกมเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นเกมกาชา เขาก็ต้องปรับตามยุคสมัยก็มีไข่สุ่มเพิ่มขึ้นมาอ่ะอยากได้แฟชั่นเอาไปใส่ไข่สุ่ม เอาไปจัดตามโปรโมชั่นเติมครบใช้จ่ายเท่านี้คุณจะได้แฟชั่นอันนี้อะไรพวกนี้ แล้วก็ Airsoft ก็หมดสัญญาครับผม ตอนนั้นเนี่ยหมวกมันยังมีไม่เยอะ มันยังเข้ามาน้อยมากๆ เพราะว่ามันแบบมันเพิ่งเริ่มมี patch costume ก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ค่าย อี เอ็กซ์ อี ครับ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยก็มารับช่วงต่อ แล้วไอเทมแฟชั่นเนี่ยได้อัปเกรดขึ้นมาแบบตูมกลายเป็นแบบเวอร์ชันล่าสุดจากเกาหลี เรียกได้ว่าอัพพร้อมกันจากเกาหลีเลยเอ้ยเกาหลีอาทิตย์นี้อัพของชิ้นนี้ไม่ได้ละเซิร์ฟไทยต้องอัพชิ้นนี้ตามภายในอาทิตย์นั้นอะไรแบบนี้ วงการแฟชั่นก็กลับมาคึกคักอีกครั้งครับ ความเก่งเนี่ยก็เป็นส่วนความเก่ง ส่วนความสวยเนี่ยมันอยู่ในส่วน costume แล้วเมื่อคุณสามารถที่จะเปย์ได้สองอย่าง ทำไมคุณต้องเลือกเปย์อย่างเดียวด้วยครับ เปย์มันให้ยับไปเลยทั้งคู่เนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยรูปแบบของการขายที่มันเป็นไข่สุ่มตามสมัยนิยมเนี่ย ก็ทำให้คอส rare เนี่ยมีความหายากมากๆครับ แล้วก็มีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลายหมื่นก็มี และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาเคยประมูล costume ด้วยนะครับ ที่มีชิ้นเดียวในเซิร์ฟนะ ในงานกิจกรรมของ อี เอ็กซ์ อี อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะจบไปหลักแสนไปปลายหรือหลักล้านหนึ่งนี่แหละ เสร็จแล้วพออยู่กับค่าย อี เอ็กซ์ อี ได้ไม่นานนะครับ ก็มีอันต้องเลิกลา เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาได้มาเปิดเองครับ ซึ่งในแฟชั่นของ อี เอ็กซ์ อี เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นของใหม่ก็จริง แต่มันอยู่ได้นานนะ เพราะว่าการอัพ patch ของเขาเนี่ย มันเป็นการอัพ patch แบบค่อยๆอัพครับ ส่วนของ จี อี ที เนี่ยอัพ patch เร็วมากๆ เพราะว่าจะมีการอัปเดตสองแบบ สองแบบแบบแบบไหนบ้าง แบบแรกคืออัปเดต costume อ่าเราจะเรียกว่าตู้ costume นะครับ เพราะว่าจะสุ่มแค่ costume เท่านั้น costume ในตู้นี้เนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆสองอาทิตย์ เฮ้ยสองอาทิตย์เปลี่ยนเซตหนึ่ง อีกสองอาทิตย์เปลี่ยนเซตหนึ่งอ่า costume อาทิตย์นี้สิบชิ้น อีกสองอาทิตย์ อ่ะสิบชิ้นเก่าหายไปสิบชิ้นใหม่เข้ามา และแบบที่สองก็คือ เอ้ย มีไข่สุ่ม ไข่สุ่มนี่อาจจะเปิดได้เทมชิ้นนั้นชิ้นนี้นะ แต่จะมี costume สุด rare สักสองชิ้นสี่ชิ้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ตัวไข่ ทุกๆสองอาทิตย์อัปเดต อ่า ก็แบบ costume จะไปไวมาก ทุกๆสองอาทิตย์คุณจะมี costume เซตใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้มันมีความหลากหลายมากกว่า และก็หลายรูปแบบ ทั้งออร่า ทั้งปีก ทั้งส่วนมัฟ ส่วนหัว หูปากมาทุกส่วน และก็ด้วยความที่มันมาเร็ว ทำให้เรามีอิสระในการแต่งตัว มาเร็ว มาเยอะ มาเป็นล็อต มีอิสระในการแต่งตัวมาก บางอาทิตย์คุณอาจจะได้ costume ที่ถูกใจ บางอาทิตย์อาจจะไม่ถูกใจ แต่ว่าพูดก็พูดนะครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะหา costume สวยๆมาใส่ได้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอ costume สวยๆที่คุณอยากจะใส่ แต่ว่ามันเคยมีคนเปิดตู้กาชา costume มาแล้วนะครับ หมดไปประมาณสองแสนเอ้ยแสนสองหมดไปแสนสองเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ costume rare นะครับ จนกระทั่งหัวร้อน และต้องไปฟาร์มใน Facebook เพื่อหา costume นั้นมาใส่ ก็มีมาแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาอัปเดต costume ไปเร็วมากทุกสองอาทิตย์เนี่ย อัปเดตทั้งตู้และไข่เลยนะครับทำให้แฟชั่นของเซิร์ฟปัจจุบันเนี่ยมาไวไปไวมาก บางทีเนี่ย costume อาทิตย์นี้เนี่ยหลักหมื่นพอเปลี่ยนตู้อาทิตย์ใหม่เหลือหลักพันก็มีนะครับ แล้วนี่ก็คือประวัติศาสตร์แฟชั่นในโลก ro ตลอด ยี่สิบ ปีนี้นะครับผม ใครมีแฟชั่นสุดเท่สุดสวยสุดหรูสุดแพงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปได้นะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม